โอเคครับก็สวัสดีชาวโลกทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมจะมาทำการแจกโค้ดท่าเต้นนี้เลยนะครับไม่ใช่ท่าเต้นหมา ท่าเต้นนี้ ท่าเต้นกังฟูเลยให้ถาวรทุกคน เพียงแค่ใส่โค้ด เดี๋ยวผมจะพาไปใส่โค้ดนะครับ นี่คือถาวรเลยนะพอใส่เสร็จมันอยู่ในคอลเลกชันเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยวิธีใส่โค้ดยังไงแล้วก็จะบอกโค้ดด้วยนะไป let's go อย่างแรกเลยพิมพ์ใน Google นี้นะใส่โค้ด Free Fire หรือว่าจะไปกดจากในเกมก็ได้นะแต่พอกดจากในเกมมันเขียนว่าล็อกอินผิดพลาดผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะผมก็เลยทำแบบนี้ กดใส่โค้ด Free Fire กดเว็บแรกเลย รอมันแป๊บหนึ่งแล้วกัน พอกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้าอย่างนี้แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้ให้เราล็อกอินเป็นตัวFree Fire ของเราก่อนนะเป็นรหัสของเราให้เราล็อกอินไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีโค้ดบอกว่ากรอกโค้ดเพื่อรับรางวัลซึ่งโค้ดนี้จะให้ท่าเต้น กังฟูฟรีนะ นี่โค้ดนี้เลยนะดูนะถ่ายภาพไว้เลยก็ได้นะ 8N32-SV2T-82ZC-LNAV นะครับ โอเคอันนี้คือผมกดใช้ไปแล้วนะทุกคนอันนี้ผมก็เลยกดใช้ให้ดูไม่ได้นะแต่พอกดใช้เสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่ายืนยันการแลกรหัสพอกดไปปุ๊บคืออันนี้ได้ทุกคนครับได้ทุกคนถาวรพอได้เสร็จปุ๊บนะวิโทษพอได้เสร็จปุ๊บมันจะเขียนนี้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยของที่เราได้นะเขียนว่า กังฟูแล้วพอเสร็จแล้วพอเราเข้าเกมไปปุ๊บก็จะมีท่าอยู่ในคอลเลกชันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ